คุณผู้ชมมาถึงตรงนี้เนี่ยนะคะเราจะสังเกตเลยว่ามันมีคดีอาชญากรรมที่เกิดขึ้นกับชาวต่างชาติเกิดขึ้นหลายคดีเลยนะคะในประเทศไทยค่ะโดยเฉพาะปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด แล้วหลายคดีก็ยังไม่สามารถจับกุมได้คนร้ายหลบหนีออกนอกประเทศ นอกจากคดีการฆ่าตัดนิ้วโบกปูนชาวเกาหลีอันนี้เกิดล่าสุดนะคะในพื้นที่จังหวัดชลบุรีแล้วตั้งแต่ต้นปี หกเจ็ด ที่ผ่านมามีคดีอาชญากรรมแล้วก็อุกชะกันที่เป็นอาชญากรแล้วก็เป็นคนต่างชาติมาก่อเหตุในประเทศไทยของเราเนี่ยหลายต่อหลายคดีด้วยกันนะคะ คำถามนั่นก็คือสาเหตุแล้วก็ปัจจัยอะไรที่ทำให้อาชญากรชาวต่างชาติเลือกใช้ไทยเป็นสถานที่ก่อเหตุก่อคดีอาชญากรรม ทีมข่าวเนชั่นทีวีก็เลยไปตรวจสอบประเด็นนี้กับทางผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรธนันศักดิ์บวรนันทกุลนะคะอดีตประธานหลักสูตรอาชญาวิทยาการบริหารงานยุติธรรมมหาวิทยาลัยมหิดลค่ะอาจารย์ธนันศักดิ์เนี่ยท่านบอกว่าระบบกระบวนการยุติธรรมในทางอาชญาวิทยามีอยู่สองระบบหลักๆนะคะระบบแรกก็คือ Crime Control ให้อำนาจรัฐให้อำนาจเจ้าหน้าที่รัฐอย่างจริงจังในการควบคุมอาชญากรรมใช้อาวุธหรือกระทำต่อผู้ต้องสงสัยอย่างเต็มที่ อีกรูปแบบหนึ่งคือ due process ค่ะที่จะให้สิทธิ์กับผู้ที่ถูกกล่าวหาเป็นผู้ต้องสงสัยก่อน รูปแบบเหล่านี้จะเห็นได้จากการที่พอมีคนก่อเหตุในประเทศไทยตำรวจเนี่ยไม่กล้าใช้กำลังไม่กล้าใช้อาวุธแม้กระทั่งคนเมายาบ้าตำรวจก็ต้องระงับเหตุด้วยความละมุนละม่อมต่างจากประเทศนะคะที่เขาใช้ระบบ Crime Control คือนอกจากนี้นะคะหากจะจับชาวต่างชาติในไทยเนี่ย จะต้องมีการแจ้งสถานทูตก่อนด้วยและเมื่อก่อเหตุแล้วหากจะหลบหนีออกไปยังประเทศเพื่อนบ้านในบางประเทศก็ไม่ได้มีสนธิสัญญาในการส่งผู้ร้ายข้ามแดนด้วยอย่างเช่นกัมพูชา ปัญหาโครงสร้างระบบกระบวนการยุติธรรมที่มีความอ่อนแอเหล่านี้แหละค่ะจึงถือเป็นความอ่อนด้อยแล้วก็เอื้อต่อการเข้ามาก่อเหตุของชาวต่างชาติ รวมไปถึงการเลือกใช้ประเทศไทยเป็นฐานในการตั้งสาขาหรือว่าเข้ามาฝังตัวของแก๊งอาชญากรรมต่างๆอย่างเช่นแก๊งชาวเยอรมันชาวรัสเซียหรือแม้แต่ยากูซ่าค่ะ
จริงแล้วสาเหตุหลักจริงๆของการเกิด transnational crime หรืออาชญากรรมข้ามชาติเนี่ยก็เกิดจากระบบกระบวนการยุติธรรมของแต่ละประเทศเนี่ยไม่เหมือนกัน <coughs> การกระทำความผิดเนี่ย ถ้าคนต่างชาติไปกระทำความผิดในกัมพูชา คนต่างชาติไปกระทำความผิดใน พม่านะครับหรือเมียนมาเนี่ยเราจะเห็นว่า เขาจับกุมทันทีแล้วก็ส่งเข้าคุกแล้วก็ไม่ได้สนใจในเรื่องของสิทธิอะไรเท่าไหร่ ในขณะที่คนไทยเนี่ยเราจับต่างชาติเนี่ย เราจะต้องแจ้งสถานทูตเราจะต้องอะไรต่างๆนะครับอันนี้เป็นเป็นส่วนแรกนะครับ <coughs> ทีนี้ พอส่วนที่เป็นทางการแล้วเนี่ยนะครับมันยังมีส่วนที่ไม่เป็นทางการ คำว่าส่วนไม่เป็นทางการก็คือความอ่อนด้อยของระบบกระบวนการยุติธรรม ในแง่ที่ผมบอกว่าความบกพร่องเนี่ยหรือความอ่อนแอในระบบกระบวนการยุติธรรมเนี่ยก็คือ เช่นคนกระทำความผิดแล้วหนีไปกัมพูชา ถามว่ากัมพูชาจะติดตามให้เราไหมกัมพูชาก็อาจจะอ้างว่าไม่เขาไม่มีน้ำมันไม่มีกำลังคนที่ตามได้จากลักษณะของโครงสร้างแบบนี้ นะครับมันก็เอื้อเอื้อยังไงก็คือในลักษณะที่เมื่อกี้ผมพูดถึง transnational crime เนี่ยนะครับอาจจะพูดยาวนิดหนึ่งเพื่อสร้างความเข้าใจก็คือ มันมีการ ตั้งสาขาของแก๊งนะครับในหลายๆประเทศที่มีความอ่อนแอในระบบกระบวนการยุติธรรมแบบนี้
นอกจากนี้นะคะนักอาชญาวิทยายังมองว่าการที่รัฐบาลมีนโยบายส่งเสริมการท่องเที่ยวด้วยการให้ฟรีวีซ่านักท่องเที่ยวเนี่ยเข้ามาได้อย่างเสรี แต่ไม่ได้มีความศึกษาถึงความเสี่ยงของคนเหล่านี้นะคะบางส่วนก็เลยเข้ามาก่อคดีอาชญากรรมจะส่งผลกระทบในระยะยาวด้วยค่ะดังนั้นก็มองว่าภาครัฐก็ควรจะมีการทบทวนนโยบายฟรีวีซ่าโดยให้มีข้อจำกัดในเรื่องของระยะเวลาแล้วก็ควรมีการทำแผนติดตามนักท่องเที่ยวก็จะเป็นการช่วยป้องกันปัญหาอาชญากรรมหากเข้ามาก่อคดีในไทยได้อีกด้วยค่ะ
ตัวหนึ่งที่ที่ผมคิดว่าเป็นปัญหาจริงๆก็คือการให้ฟรีวีซ่า นะครับซึ่งฟรีวีซ่าเนี่ยถามว่าผลดีก็คือเรามองในแง่ผลดีคิด ถ้าผมให้ให้ความอันนี้ความเห็นส่วนตัวก็ได้นะครับผมมองว่ารัฐบาลคิดง่ายๆคิดแบบสั้นๆนะครับถามว่าทำไมต้องเป็นอย่างนั้นปกติเนี่ยในชาติอื่นเนี่ยเขาจะไม่มีฟรีวีซ่าให้หรอกฟรีวีซ่าเนี่ยส่วนใหญ่เราจะให้เฉพาะนะครับเป็นช่วงสั้นๆมันมันผมว่ามันก่อให้เกิดผลกระทบในระยะยาวนะครับการเข้ามาก่อเหตุมันก็กลายเป็นปัญหาลูกโซ่ที่เราจะต้องตามแก้ก็นะครับเพราะว่ามันไม่ได้มีเฉพาะการมากระทำความผิดของคนในชาติเดียวกันเท่านั้นมันยังมีอย่างที่บอกว่าการที่เอาคนไทยเนี่ยตกเป็นเหยื่อก็ค่อนข้างเยอะ นะครับเพราะฉะนั้นไอ้การให้ฟรีวีซ่าเนี่ยผมว่าถ้าเรามีทางเลือกอย่างอื่นที่มากกว่านี้เนี่ย นะครับนะเราอาจจะต้องมาทบทวนกันในเรื่องนี้ครับ
อาจารย์ธนันศักดิ์ทิ้งท้ายนะคะว่าในส่วนของหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับการตรวจสอบการเข้าออกประเทศควรจะเพิ่มความเข้มข้นในการนำระบบเทคโนโลยีเข้ามาตรวจสอบอัตลักษณ์บุคคลที่เข้าออกประเทศเพราะที่ผ่านมาพบนะคะมีหลายครั้งที่ผู้กระทำผิดมีการเปลี่ยนชื่อเปลี่ยนแปลงใบหน้าแล้วก็หลบหนีเข้ามาในไทยรวมทั้งการสร้างความตระหนักในการเฝ้าระวังให้ประชาชนมีส่วนช่วยกันสอดส่องดูแลถ้าพบความผิดปกติหรือพฤติกรรมที่น่าสงสัยของนักท่องเที่ยวค่ะ